อันนี้ คือ โรงเรียนที่ไม่มีใครอยู่นะครับ อะไร อะไร อย่ายุ่งกับกู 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 อะไรครับ โอ้ย มึนเลยเหี้ยกูมีหลักฐานนะ กูมีหลักฐานนะ กูแจ้งนะ กูแจ้งพรบอาวุธปืน มึงตบหัวกูไอ้เหี้ยอันนี้เริ่มกันกูเริ่มตีน
วันศุกร์อีกแล้ว
โอ้ชิต
วันศุกร์ที่ไม่มีนาวา
อีกแล้วเหรอครับโอ้ my god
นาวารุ่นใหญ่เขาจากไปแล้ว
no
ใช่นาวารุ่นใหญ่เขาจากไปแล้วอะไรก็ไม่รู้ เขาจากไปแล้วเขาตาย
เขาตายไปแล้ว
ใช่
เจ็บ พี่ครับพี่เปิดคลิปสั้นๆ
ก็ไม่มีอะไรมากกับช่องนี้ก็ปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
โอ้โหพูดงี้เดี๋ยวกูตบสักที
บัตรใคร เอ้า เปิดบัตร
อย่าเดี๋ยวมันติดอันนี้พรบอาวุธปืน
นั่นไง เสียรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
หุ้ย พี่ครับพี่ครับ
มึงแต่จะมีบทมันโดนกระตบตกไปส่งมันกลับไปชนบทให้มึงไปท่องบทไทยคือหน้ามันตกกระปรกมันตกกระจกและตกใจและขมึงมันยังกระโปรงมันอยู่แล้วมันกระโหลกไงมึงต้องบอกว่าแรปสด
โอ้ my god หัวมุม
กับแรปจดก็
my god
รุ่นใหญ่ก็เปลี่ยนไป
เหมือนกันคือมึงแรปได้คนตลกกูขอไม่แรปเหมือนมันมึงก็จับมาเต็มระบบพอตอนมึงแรปมึงต่างกันงั้นมึงฟังนะไอ้กระโปรงความโหดต่างกันมี
my god พี่ใหญ่กูเปลี่ยนไป ฉี่ไหม เข้าไปแล้วครับ
When the first info พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจ
ก็มันไม่มีใครนะมันไม่มีนาวาแล้วก็
ไม่เราต้องไปถามนาวาก่อนเราต้องสดๆร้อนๆเลยว่านาวา
ทำไมน้องกับถึงไม่ชอบมา อ่ะอันนี้ผมถามนะทำไมพี่ถึงไม่ชอบมา
ผมทหาร ผมพลเอก
ไอ้ที่ตัดเดี๋ยวชอบกูบิน แล้วตอบว่า
ถามก็สนทำความเคารพผมครับ ช่องนี้ไม่น่าดู อย่าไปดู
เอาเฮียนี่กูต้องตีน
อย่าไปดู ต้องไปดูช่อง ช่องไหนก็ได้อะทุกช่องดีกว่าช่องนี้
ฮ่า สักทีไหม
จริงจริง
สัตว์ช่องกูไม่จริงไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมน้อย ภูมิ ผม
อย่าไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ช่องกูปิวซะ
ดีค่ะ
อย่า โอ้ยฝืดจัดเลย โอ้ยโคตรฝืดอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยฝืดเกินโอ้ยเย้ย ฝืดนะครับฝืดไหมฝืด
วันนี้เราจะทำอะไรครับคุณนาวา
แก่นเดือนครับ
คุณนาวาจะทำอะไรครับ
ไปดูหญิงเปลี่ยนเดือนแล้ว
ทำเรื่อง
อะไรนะว่าจะไปดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรนั่น
วันนี้ทำอะไรครับ
แต่ว่าปัญญาอ่อน
ตื่น
เชียวแล้ว
พี่ครับพี่ก็ติด
วันนี้นาวาจะทำอะไรครับ
สวัสดีครับ ผม
อะไรวะ
ครับผมนาวานว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างวันลืนก็ไม่ว่าง สวัสดีครับโอ้โห วันนี้กลับมาแล้ว ทำไมอ่ะ
เอครับ
ดู เคลียร์ทางอ่ะ
โอเค เรียบร้อยไปแล้วไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่ครับน้องนาวาครับ โอ้ย The One New Year ครับ โอ้ย นี่ครับผม
โอ้ย
เรียกตัว เมียตัว
เหมือนก็ไม่เต็งเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ แต่ที่หลังไม่ต้องก็ได้นะ
เอฟเฟกต์งานแบบหน้าบวม
โอ้ยเหี้ย ไปแล้วไปแล้วจุงไปกันนะ
เพื่อนนาวาครับ
ใจเย็นพี่
ผมอยากไปสะเรื่อง ข่าวไทยมา
ข่าวไทย
ข่าวรามันหรือเปล่า
เกี่ยวกับไทยแลนด์กับ กัมพูชา
กับสแคมบน
ไปดีกว่านะครับ
มานี่มานี่มานี่
แต่ช่างมันติดเลยครับ
นี่ไอสแคมโบเดียไอ
Oh shit man It's Cambodia It's Cambodia
สแคมโบเดีย
นี่ครับนี่ครับ It's Thailand It's Thailand Oh, it's Thailand It's Thailand ไม่ไหว
เหมือนไม่ไหว เหมือนลืมกินยาเขย่าขวดอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ย โดนแน่ๆเลย
ขอแล้วปิดปิดปิด
เดี๋ยวเอาไปคลิปไปคลิปไปคลิป เอามือตบเลยตบกล่อง มันไม่ดับครับ อุ้ยเหี้ยกล้องกู ทำไมครับเมื่อกี้มันไม่ดับ
ตบหนึ่ง
โอ้ยโทรศัพท์แม่งร่วงเลย
Yeah. Whoa.
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกนี้กับพวกไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูคนจะโหดและ
ตอนนี้ผมก็เจอ บุคคลปริศนากำลังเดินเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น
โอ้โห
ผมเจอบุคคลปริศนา กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเขากำลังเดินมาทางนี้ครับทุกคน
ทำอะไรไม่รู้
เขากำลังเดินมาแล้วครับเขาวิ่งแล้วครับเขาสังเกตแล้วครับนี่ครับเขาหมุนกุญแจครับโอ้โห
ไม่ครับเนี่ย
เขามาแล้วครับผ่านมาแล้วครับเขาเตะครับโอ้โห ช่องอะไรครับเนี่ยช่องอะไรครับช่องอะไรเนี่ยบอกก่อน ช่องอะไรพี่ โอ้โหไม่บอกเลยนะเดี๋ยวกูขึ้นให้นะครับโอ้โหไม่ชูนิ้ว motherfucker นะครับโอ้ my gosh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 
เนี่ย เราไม่มีอะไรจะทำ ไม่มีใครมีไอเดียถ่ายคลิปเลย มัน คิดยาก การถ่ายคลิปหนึ่งคลิปเนี่ย ยากมาก ยากมาก อืม
เขาไหวปะครับเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่บ่นเลยครับ
ชอบการสวดพอด้วย
เอาใหม่ได้ไหมครับเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เด็กดูเยอะ
ก็เราขอติด อะไรครับนาวาส่งอะไรมาให้เราดูนะคะเราซูมมาดูกันนะครับ
โอ้เปลี่ยนเอคอนเสิร์ตได้
ไอ้มึงเปิดแสงหน้าจอหน่อยนะกูมองไม่เห็น เพิ่มแสงหน้าจอหน่อย นี่ครับนี่ครับนาวา
นาวาดูอะไร
โอ้428 บาทครับตอนนี้นาวาดูอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้ นาวากำลังซื้อคีย์บอร์ดครับตอนนี้โอ้ my god
เย่ โคตรแดง
อะไรเดี๋ยว
ไม่มี โคตรน่ากลัวโคตร dark อะเมื่อกี้ ไม่เอาเราขอไปคลิปนี้ครับมันไม่แน่
หมาเยี่ยวขี้
หมาขี้พี่
เมื่อกี้มันขี้
แล้วไปสัมภาษณ์ไหม
โอ้
ว้าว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 เฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
โอ้โอ้เบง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 
<laughs>
โอ้ใครเดินผ่าน เสียงเอบี
เราไปสัมภาษณ์ไหมปะ
สมา
ไปปาเราไปสัมภาษณ์เดี๋ยวปะ
ทำไมคนไทยชอบดู
มา หยุดไป ไม่ต้องเลยผมไปเดี๋ยวสัมภาษณ์หมาขี้ครับ โอ้จิ เดี๋ยวนะ มันนอนไว้ทุกคนนอนมันนอนอยู่ โอ้ชิแม่ง ไม่ก็ตอนนี้มันชัดมาก เดี๋ยวครับ ว่าไม่ทราบว่าเป็นใครครับเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นใครครับ เป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญเกตอะ เราไปดีกว่า โอเค
จบเลยไหมเนี่ย
จบละอีกคลิปเลย
จบแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ใช่จบเพราะอะไร เพราะมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนแล้วเขาก็ขี้เกียจตัด อย่าไปดูช่องนี้
ไม่มีอะไรทำ
เอออย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดึง
เต้นกันเลยมา
อย่าไปดู แย่
เออพูดไปคลิปหน่อยครับ
ก็นะเจอกันครับ เป็นครั้งแรกที่นาวากลับมา
โอ๊ยมันนี่ไหม
แต่จะไม่มีอีกแล้ว
โอ้ my god
เจอกัน
โอ้ยการบอกลาตำนานเนี่ยกู